กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอา ทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาติดตามคุณแม่ในสวน มาอีก
หลังจากกลับมาจาก สวนแวะจักหน้อยพี่น้องค่ะ เป็นบรรยากาศที่ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอยู่ข้างสวนของคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิให้เบิ่ง บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องห้าโมงแลงก็จะมี อ่า มานั่งมานั่งพักผ่อนน่ะนะพี่น้องนะช่วงยามมื้อแลงมาออกกำลังกายจั่งซี้นะพี่น้องในอ่างเก็บน้ำมันน่ะอยู่ด้านข้างๆสวนของคุณแม่นี่ล่ะแต่ว่านั่นล่ะคุณแม่ก็จะถ่ายให้เบิ่ง คุณแม่ก็เลย อ่า ออกจากสวนมาจากสวนมานี่ก็บ่ไกลมันติดมันมันเป็นทางผ่านคุณแม่ก็จะให้เบิ่ง หม้องพักผ่อนหรือว่า อ่าสวนสาธารณะนะพี่น้องค่ะ มาฮอดนี้แล้วก็ สิพาพี่น้องกลับกล่าวเต่าเมือพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ได้เข้ามาติดตามยามมื้อแลงพี่น้อง